จากกรณีที่ไทยเข้าสู่ฤดูฝนวันแรกนะคะก็ทำให้ในหลายพื้นที่เกิดฝนตกหนักและที่พิจิตรนะคะก็ทำให้โรงเรียนนะคะอาคารของโรงเรียนพังถล่มลงมามีผู้เสียชีวิตถึง7รายได้รับบาดเจ็บอีก17รายค่ะ เมื่อช่วงเย็นวันนี้ที่โรงเรียนวัดเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะเกิดเหตุพายุพัดถล่มหลังคาเมนทัลชีตขนาดใหญ่ล้มลงมาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง7รายขณะที่ล่าสุดค่ะนายพยนต์อัศวะพิชยนต์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรบอกว่าตอนนี้ได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วซึ่งนอกจากในส่วนของโรงเรียนวัดเนินปอที่ได้รับความเสียหายก็ยังมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายอีกไม่น้อยกว่า100หลังคาเรือนซึ่งอยู่ระหว่างของการสำรวจพร้อมทั้งได้มีการตั้งศูนย์รับบริจาคจากภาคเอกชนและภาคส่วนต่างๆไว้ที่เทศบาลตำบลเนินปอและได้มีการสั่งการไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกพื้นที่ให้สำรวจสิ่งก่อสร้างป้ายโฆษณาที่สร้างมาหลายปีหากว่าไม่แข็งแรงให้ทำการรื้อถอนทันทีเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ ขณะเดียวกันว่าที่ร้อยตรีสุรชัยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก้วจังหวัดจันทบุรีนะคะก็ได้พาผู้สื่อข่าวเดินสำรวจอาคารโดมโรงอาหารของโรงเรียนที่มีการก่อสร้างมาแล้วถึง9ปีโดยพบว่าเป็นอาคารโดมที่ก่อสร้างด้วยเสาเหล็กทั้งหมดซึ่งเสาแต่ละต้นนั้นก็มีความแข็งแรงมั่นคงเนื่องจากมีการตอกเสาเข็มทุกต้นและมีต่อหม้อเป็นฐานเหล็กยึดด้วยแผ่นเพจขันด้วยน็อตและมีเหล็กยึดโยงความแข็งแรงตามเสาส่วนด้านบนนะคะก็เป็นโครงสร้างเหล็กทั้งหมดมุงด้วยหลังคาเมนทัลชีตยาว 20 เมตร กว้าง 25 เมตร สภาพปัจจุบันยังมีความแข็งแรงนะคะไม่น่าเป็นห่วงอะไรแต่ก็ไม่ได้ประมาทเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและเพื่อความสบายใจของผู้ปกครองขณะนี้ทางโรงเรียนได้มีการแจ้งขอทีมกองช่างเทศบาลเมืองท่าช้างซึ่งเป็นหน่วยงานในพื้นที่โดยขอให้เข้ามาตรวจสอบความปลอดภัยของตัวอาคารโดมทั้งหมดทั้งเสาโครงสร้างโครงหลังคาหรือจุดรอยต่อเชื่อมหากพบว่ามีจุดใดผิดปกติหรือน่าเป็นห่วงจะดำเนินการซ่อมทันที ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก้วจังหวัดจันทบุรียังเปิดเผยต่อด้วยนะคะว่าโดมอาคารโรงอาหารแห่งนี้จะเปิดใช้งานเฉพาะช่วงกลางวันเท่านั้นวันละประมาณ1ชั่วโมงหลังจากนั้นจะไม่อนุญาตให้นักเรียนเข้ามาในโดมอาคารนี้รวมถึงเวลาที่เกิดฝนตกหนักหรือว่ามีพายุลมแรงจะให้นักเรียนทุกคนอยู่บนห้องเรียนทั้งหมดพร้อมกับครูที่ปรึกษาก็จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดจะไม่ให้นักเรียนออกไปวิ่งเล่นหรืออยู่ตามอาคารโดมโดยเด็ดขาดซึ่งในระยะยาวจากนี้ไปในทุกๆปีก็จะมีการให้ทางทีมช่างเข้ามาตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพของตัวอาคารโดมเป็นประจำเพื่อให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ safe zone เรื่องความปลอดภัยแบบ 100%
และหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับเกิดเหตุแล้วเราก็มีมาตรการอันดับแรกเลยเราก็แจ้งให้กับคณะครูเราทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้พวกเราก็ต้องทราบแล้วก็ดูแลนักเรียนเรานะครับส่วนในเรื่องของการที่จะป้องกันในอนาคตหรือแก้ไขเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าโครงสร้างของอาคารหลังนี้เป็นด้วยทำด้วยเหล็กนะครับแล้วก็ก่อสร้างมาประมาณเข้าปีที่9นะครับก็ถือว่ายังอยู่ในอายุการใช้งานของโครงเหล็กโดยปกติทั่วไปนะครับแต่ว่าในมาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับเราเชื่อว่านะครับการป้องกันไว้ก่อนน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด เราทำทุกวิถีทางนะครับที่ให้ลูกหลานทุกท่านปลอดภัย 100% นะครับแล้วโดยเฉพาะการมาตรการป้องกันแก้ปัญหาเนี่ยเราก็จะเตรียมโดยเร่งด่วนนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะประสานงานกับทางผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกองช่างเนี่ยให้มาดูแลนะครับในเรื่องของความชำรุดบกพร่องที่ผมนำเรียนนะครับถ้าชำรุดบกพร่องเมื่อใดเราก็จะตั้งงบประมาณแล้วจัดงบประมาณได้เลยเพราะว่าในเรื่องงบประมาณเราไม่ห่วงนะครับเพราะงบประมาณอย่างนี้เราพอมีบ้างนะครับไม่มากแต่ว่าเราเชื่อว่าเราดูแลแก้ไขได้ให้ลูกหลานปลอดภัย 100% นะครับ